นี่คือขี้ยางแห้งนะครับขี้ยางแห้ง ก็อีกราคาหนึ่งกับก้อนยางขี้ยางเปียกนะครับ ตากไว้4 วันแล้วนะครับ เพิ่งเก็บเสร็จตอนนี้นะ ไม่รู้อยู่ประมาณกี่กิโลนะ ใส่ รถไถไว้ นะ เพิ่งเก็บมาจากสวนนะครับ ตัวที่เหลือเราก็ยังไม่ให้เก็บนะไอ้พวกขี้ยางเปียกเราก็ยังไม่เก็บ พวกนี้เราก็ยังไม่เก็บ เดี๋ยวขายรอบนี้ก่อนแล้วเราค่อย จกตากไว้เหมือนเดิม นะ เราค่อยจกตากไว้เหมือนเดิม สัก 3-4 วันเราก็ไปขายอีกนะ ก็ประมาณนี้แหละนะ พวกนี้ก็ยังไม่ ได้เอาไปนะเพราะยังเปียกอันนี้3 มีด3 มีด3 คืน นะยาง3 คืน ยุงเยอะมากเลย เยอะมากเลยยุง นะ3 คืน3 มีดเขาเรียก3 มีด3 คืน นะ คืนนี้คืนที่4ก็น่าจะเต็ม นะประมาณนี้ แต่ที่ยางแห้งก็ แล้วก็เพิ่งเก็บเสร็จใส่รถไถนะ ไว้ส่วนคันนี้ก็ไม่ใช่ใช้ประโยชน์อะไรนะเราจะได้ขายซากไปนะไม่ก็เก็บไว้เนี่ย นะ ใช้รถไถแทนเดี๋ยวค่อยเอาปิกอัพมายัดไปขายพรุ่งนี้ นะครับ โอเคครับโอ้ บรรยากาศก็กำลังจะดีนะ ลมมาฟ้าร้อง อากาศดีๆ เอ้า นะครับ ลมมาแล้วครับลมมาแล้วลมมาลมมาแล้วครับลมมา ฟ้าร้องลมมาแล้ว เอาครับ ฝนกับลม มันจะสุกไหมเนี่ยข้าวนะครับเป็นไงครับพี่กาเป็นไงครับจะได้กินไหมข้าวเรา เฮ้ยข้าวเราจะได้กินไหม พี่ครับข้าวเราจะได้กินไหมครับทั้งลมทั้งฝนนะครับ โอ้โหนี่ดูแต่สาวแหล่อย่างเดียวเอา ดูครับดูครับ โอ้โหครับลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมมาแล้วครับ โอ้ ฟ้าร้องครับฟ้าร้อง หม้อข้าวแล้วครับทั้งลมทั้งลมมันจะลมครับฟ้าร้องมาแล้วจะได้กินไหมครับ สงสัยจะย้ายหม้อนึ่งข้าวแล้วครับ ดูครับ โอ้โห วันนี้ท่านจะกินข้าวกับอะไรครับกับน้ำฝนหรือเปล่าครับ เอาครับท่าน ดูนะครับดู โอ้ย ครับดู ดูครับดูครับ ทั้งลมทั้งฝนครับโซลาร์เซลล์เราก็ตัดไปแล้วนะครับโซลาร์เซลล์เราตัดไปแล้ว เป บรรยากาศเปอย่างนี้ครับ ดูนะครับโอ้ย มืดมาแล้วครับมืดมาแล้ว มืดมาแล้วครับ มืดมาแล้ว ลมนะครับลมมาแล้ว ลมเริ่มมาแล้วครับ มืดมาแล้ว ดูนะครับ อันนี้เสาเถียงเรานะครับเสาเถียงนาน้อยเราครับกระต๊อบเราครับกำลังเป็นรูปเป็นร่างนะครับไม่รู้มันจะ เอ็นหลังหรือเอ็นหน้าครับ คิดเองทำเองครับไม่รู้มันจะเป็นกระต๊อบหรือเป็นอะไรนะครับ ไว้ชมทุ่งครับเขาเรียกว่า กระท่อมชมทุ่งครับ ดูกระท่อมชมทุ่งเรานะครับ เนี่ยครับ ลมฝนมาแล้วก็หนีออกจากกระท่อมเลยนะครับ เนี่ยครับกำลังตั้งเสาไว้เมื่อวานนะครับ แล้วค่อยขึ้นหลังคาขึ้นโครงครับ แล้วก็หาตัวต่อเอาเหล็กบลองเหล็กอะไรเนี่ยเขาเรียกบลองเนี่ยเสียบพวกนี้แล้วก็ต่อเสาเข้าไปอีกนะครับ ครับลมฝนมา เอามานะครับ ดูนะครับเดี๋ยวเสร็จจะให้ดูอีกทีนะครับกระท่อมเรา ครับ โอ้ยบรรยากาศ เพิ่งทำงานเสร็จ เพิ่งเก็บขี้ยางเสร็จนะครับ บรรยากาศเพิ่งเก็บขี้ยางเสร็จ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปหาหม้อหุงข้าวหม้อนึ่งข้าวก่อนว่าจะได้กินไหมวันนี้หิวข้าวแล้วครับ ข้าวเช้าเนี่ย โอเคนะครับครับขอบคุณมากครับ